อุ้ยนี่อัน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 จำไว้ได้นี่อุ้ยเต็มเต็มปอดบังปอด เอาละลัดเลยลัดเลย เอาเฮ้ยยัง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 เฮ้ย พวกอยู่โอ้ ย ปอดไปพุ่นเออลัดโอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเฮ้ยเสียนกิลี มาเก่งเก่งเก่ง โอ้ยหัวเต็มเต็ม บ่เหลียหางแล้วเห็นหางแล้ว โอ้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 เห็นหางแล้วเห็นหางแล้วว้า แม่น้ำชี อุดมสมบูรณ์ไปด้วย สัตว์น้ำทุกชนิด เป็นแหล่งหาอยู่หากินของชาวบ้านในแถบ ลุ่มน้ำชี น้ำชีบ่ไรกลับ รักเดิมเขาดับไม่หวนกลับย้อนมา พี่น้อง หาปลาคือเก่าพี่น้อง เข้าหมายเลยพี่น้อง กัดดางไว้แล้วไล่จักหน่อยผุดกำลังไล่โอ้ปลาโดด อ่ะลื้อลื้อขึ้นมาประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ใกล้แล้วพี่น้อง โอ้ใส่เวลาอยู่ แต่ก็ง่ายอยู่เฮาเลิงเอา เอาลื้อลื้อกัน เลิงออกไป แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว เรียบจอกนี่ก็ทางขางจักหน้อยก็จะเป็น เสร็จเลยพี่น้อง ทีมงานของแท้ อุ้ยบอลบอลบอลเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วตัวนึงแล้วเห็นแล้วเช็คแล้วตัวนึงแล้ว อุ้ยสองสองเห็นแล้วเห็นแล้ว เอาเห็นแล้วเห็นแล้ว อุ้ยนี่อัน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 จำไว้ได้นี่โอ้ยปอดไหมปอดปอด โดดดังปอดโดดดัง ปลากายกระโดดพี่น้อง โอ้โอ้ปลากายกระโดด เอาเรียบร้อยพี่น้องทีมงานเคลียร์เรียบร้อย ลื้อฟังเคลียร์ฟังเรียบร้อย วันนี้สิขึ้นไปเตรียมแหกันแล้ว ขึ้นมากับบอลแล้วพี่น้อง เอาเริ่มแล้วอดุลถึงวะนั่น บ่ท่านได้ขึ้นแหพี่น้อง เอาเอาเอา ปลามีบอลอยู่ ได้รุ่นอยู่ดอกพี่น้องมือนี่ เอาทีมงานเข้าจุดพี่น้อง เข้าจุดแล้วอุ้ยโดดแล้วเอาอีเบี้ย
ปลาเต้นเขากระซังให้ว่าเปิดเนี่ย
<laughs> เอาเอากำมาเลย เอาเริ่มปลาโดดแล้วปลาคอนปะ เอาอันขึ้นแหเลยพี่น้องเซียนอัน เรามาแล้วมือนี้ เดี๋ยวดิสิโอ้ยไปเตี้ยไปเตี้ยหน่อยไหม ปอดปอดปอดขึ้นเลย เอาแล้วบ่วานแล้วบ่เอา
บ้านพลอยนี่เสีย
นั่นนั่นเฮ้ยสองตัวสองตัวปลาสองตัวเลยยี่เตี้ย ปอดมาทางนี้ปอดมาทางนี้ลัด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 กลางลัดกลาง
บ่แตก
เฮ้ยอันอันอันนี่อันอันอัน
ไปก่อนไปก่อน
ตัวตัวนี้หมุนลุยเลยปาดหมุนลุย เตี้ยเตี้ยเตี้ยแม่นบ่ เฮ้ยตัวนี้ หัวหัวโอ้หัวก็บ่เห็นพอเตี้ยเตี้ยดึงเลยเนาะเฮ้ยหมุดแล้วพี่น้องเฮ้ย หมุดแล้ว หมุดแล้วตองกาย
ปลาจอก
ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย
บ่ปลาใหญ่ท่านเอาอยู่
โอ้ไปไง
เอาปลาหน่อยวัน
กระกระถือกันเนาะ
เออ
โอ้ยมันแม่นแน่ว่าเอาไปหน่อยก่อน ปล่อยไปไงเด้ตะเกา ได้ไป โอ้พงพงพงป้าโถโอ้ใหญ่ใหญ่ครับเอาพงใส่เลยเรียบร้อยพี่น้องไปงามครับ ลอดลอดเอาไหมปอดไปทางนั้นปอดไปทางนั้น เอาอย่างไทยเยเบียฉันปอดไปทางไหนไปทางนั้นมันไปหาเจ้าเด้ โอ้ย เฮ้ยเตี้ยได้ไป
ก็ท่านเอาอยู่
เอาเราท่านเอาพี่น้อง เราแห่ได้โอ้ยดุนดุนเต็มเลยเอาเอาเพียกับดุนไผ่สิได้ โอ้ยมันมันพี่น้อง
เอากวาดไป
ไอ้แสนนะแสนนะปลาโอ้ปลาเขาบ้า ปลาแม่ปลาแม่ งามงามงาม
ทำสองเพียได้หัวหน้า
เออใจเย็น
ทำสองเพีย
สวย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 เก็บเลย ไอ้เซียนอีหลี เซียนเซียนอีหลีนี่เซียนของแท้นั่น ตัวแรก เฮ้ยเซียนอีหลี ปลาใหญ่ใหญ่ใหญ่ มีไงของแท้
โอ้มันสั้น
เออพี่น้อง สั้นคักไหมเอาเอานั่นถังลงไปดิบัดนี้ เอาถังลงไปไปซื้อหันซื้อน้ำอัน
เอาขึ้นมาตั้งผิดเหรอครับทาง
โอ้ สวย วาย พี่น้องข้างนี้ว่าอู้ เก็บเลยเก็บเลย อ๋อไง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  โอ้บีไปพี่อยู่ใกล้ๆเรียบร้อยพี่น้อง ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมา ดุน ปลาใหญ่ปะ โอ้ย ปอดไปพุ่นเออรัดโอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เอานางเย็นเลยบาดนี่พี่น้องเต็มคักคัก เฮ้ยดุนดึงกันแล้วนาน เอาทีละสองตัว เอาดุนเอาดุนเอาสองตัวเลยพี่น้อง สองหรือสาม ฮะเอาดุนสองหรือสาม โอ้สองสองสอง โอ้ไก่ๆยังน้อยจัง เราดึงขึ้นสองตัวเลย โอ้โหโหโหพันมาเลยสองหรือสาม
สอง
อ๋อตองกายทีละสอง โอ้มืออื่นล่าอีกวะนี่
เฮ้ยหยุดสี่มือพุ่น
ว้าย หยุดสี่มือ
ลากเลย
เอามามามา พอ ขี่กระโหกระหลายอยู่พี่น้องอยู่ในนี่แหละ
โม่แล้วนี่เขียวโม่แล้ว
สองแต้ม อุ้ยสองตัว อู้เห็นแล้วเห็นแล้วตัวใหญ่อยู่ด้วย ใสสวยใสสวยอดุล อดุลหัวตัวแรกเข้าไป เอาตัวแรกเข้าไป โอ้สวยพี่น้องสวยเอา เอาเอา ตัวแรก ตัวสองพี่น้องตัวสอง โอ้ยกลุ่มเลยมานี่ โอ้ยนี่แม่ไงเพีย
ในแหวะ
ในแหติ โอ้ในแหยังอีกอยู่ป่ะนะแล้วว่า
แหหันเด้ว่าพวกกันพี่พี่ดอกมาเลย แหอยู่พี่แหอยู่พี่
เอา เอาเขาเข้าไปโอ้
บ่ว่านแปลกันแหมเอ้ยจะไปว่านใส่อยู่ย้ำก็มากกับบ่ว่านพี่อีก
ย อันปาดบอนเต็มเต็มแม่พี่น้องบ่เขา เอาเอาไหมเอาไหม ปาดบ่ท่านแม่เร็วคักป่า โอ้ยเต็มเต็มปอดบังปอด เอาละลัดเลยลัดเลย เอาละพี่น้อง โอ้ยเอาเอาเอาบ้านละบ้านลัดเลยไอ้เบี้ยไอ้เบี้ย ไปทางนั้นละ เออดักเลยดักเลยเออ ปาดออกแล้วพี่น้องเสียดายแต่ว่า
บ้านบ่อนบ่นี่ บ้านบ่อน
โอ้ยอยู่ดังอยู่ดังอยู่ดังเต็มเต็ม
โอ้ยบ่ถึงบ่ได้
เอาเอาเอา อาจจะเข่าก็ได้ เออเออต้องกายเอาเอาเสียนหลอดลุกขึ้นแล้วพี่น้องโอ้ได้ลีวะ ว่าพอถึงว่าพอถึงได้ลีเอามาแล้วตัวที่สี่ เอาหลอดมาแล้ว ที่สี่ ไม้นี่สุดยอดเลย โอ้ สุดยอดพี่น้องพี่น้องเอ้ยไปงาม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  เดี๋ยวไปใส่ถังเลยพี่น้องไปแล้ว นี่แหละตัวที่สี่ เอ้ยปลาข้าวปลาข้าวแบบนี้ โอ้มีปอดมี
แหเพิ่นทำ
โอ้ในแหติ
แห บอดบ่ แหแหนั่นน่ะ พอแหมันความซ้อนไปไปจริงๆ
โอ้ตัวนี้สุดยอดอีกแล้ว ซ้ำได้แล้วล่ะบัด
แหมันความปลาข้าวจริงเพราะว่ามันสุดแล้วตอนนี้
โอ้ยายเพีย เอ้ยมาพี่เตี้ยปอดมาทางเจ้าลัดเลยลัดเลย ปอดมาทางเจ้าเด้ เอา เออเอาไม่ลุ่นไม่ลุ่น ไอเตี้ยไม่ลุ่นวะ
เป็นบอลแสดงกัน
ไอเตี้ยไม่ลุ่น อู้ในแหคือเก่าเตี้ย
นี่เหียไป ขาดแห
ก็อีกโอ้ในแหตัวนั้น
เขาไปตัวตัวมันบอกตัวไหลไปทั้ง
โอ้ปลานกเขาพี่น้อง ปลาผุนผุนปลานกเขา ตัวใหญ่ตัวใหญ่ปลานกเขา
บ่ได้
โอ้ปลานกเขาปลานกเขา เก็บปลานกเขา ปลาเขาบนเดินเลยผุน
เออไปไปคือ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 ไป
อุ้ยอัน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 เบิ่งปอด
ไปทางคุณไปทางคนนี้เตี้ย
เออนี่ปอดทั้งไปเตี้ย เออ
ไม่เนี่ย
เอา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 พี่น้องพี่น้องบอลไง อะไรไป เอาโลกเชีย
เอานี่ละ เอาขึ้นมาดอกเนี้ย
ปลาขาวได้ลาบก็สิน้ำไปห่วงละหารถเฮ้ยเฮ้ย
ทุบเลยทุบเลย
เฮ้ย
ทุบพี่น้องพบ
ไปแล้ว
บ่ไปบ่ไปบ่ไป
มันมาเขาแหอยู่นอกแห
น้องแหมาที
โอ้ย
โอ้ยมันหมนแสดงปลาหมนตมเด้
ปลาตองปลาตองกัน
ตลาดเอาพง
ใจผู้บ่เห็นเลย
เอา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 อันลงไปไหมพี่น้อง อยู่นอกแหมัน
สองตัว
สองตัวสองตัวในแหตัวหนึ่ง ในแหตัวหนึ่ง
มานำกันไหม
มานับกันเอาละ
เรียกกินแล้วก่อน
เออเน็กทิ้งเตือนบัดนี้
กวาดเอาแล้ว
พงพงเฮ้ยมันในแหในแห
ออกจากแหต้นเลย ออกจาก
ออกจากแหว่ะ
ออกแหสิ เฮ้ยออกจากแห
ออกจากแห
เอาใจเลยพง บ่นี่อยู่พะนะพงว่าบ่ทันเอา อุ้ยอยู่ในแหต้องมีอีกละแต่พอดูนั่งได้สองตัวเนาะ
ตัวนั้นตัวนั้น
เอาพอดูได้สองตัว เอาเอาคุ้มกันอยู่พี่น้องคุ้มกันอยู่
ไม่มีออกหรอก
ป้าเสียดายเดี๋ยววะปอดออกอีกแล้วพี่น้อง
ปลาตัวนี้
เสี้ยนอันสองดอกแล้ว เอาเอาเอารุ่นไหม โอ้ยไอเตี้ยกันออกคือกันเอารุ่นต่อพี่น้องรุ่นต่อ ออกแล้วออกอีกปลาปลาเร็วอยู่ เคี่ยให้ขึ้นสนั่นเลยเคี่ยแห
หมื่นไหม
มันเคี่ยยากจังหน่อยแหมันขี้ตมหลาย
บ่บ่ลงเลี้ยงไงดอก
โอ้ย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 เตี้ยใส่ โอ้ยมาถึงเลยนี่เอาไหมเอาไหมปลาไปทางไปเตี้ย เอาแซ่ไปเลยมาให้เตี้ย ตัวงามมาตัวนี้พี่น้อง ปลาไม่ตัวงามอันนี้ปลา โอ้ปลาจอกปลาจอกเอาลงเลย เก็บปลาจอกโอ้ขาวขาวงาม ปลาไงแล้วโอ้ยเบี้ย เอาละพี่น้อง ไอ้เตี้ยดึงขึ้นอีกเลยไหม ปลาขาวไงตัวนี้ปลาแม่ปลาแม่ เฮ้ยไอ้เบี้ย ปลายังโอ้ยไปแล้วไปแล้วโอ้ตองตองตอง ทางนี้กับปลาขาว โอ้ดึงขึ้นสุคนพี่น้อง ยายพี่เอาปลา ตองกาไว้ทางนั้น โอ้ปลาขาวตัวนี้งามอ่ะเออเก็บบางทีละโอ้พวกนี้สวยสวยเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้เปิดให้ ใส่เลยพี่น้องใส่โอ้เก็บ โอ้งาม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 เมียเตี้ย เอาแม่แม่ตัวนี้ตัวนี้ปอดมาแล้วปอดมาแล้ว เออสวยสวย แม่ ตัวนี้งามตัวนี้งาม
บ่อนทั้งบ้าน
เขี้ยแหสนั่นเลยพี่น้อง มีแต่ตมเลยปุ่น ปลาเลี้ยหลายอยู่แต่ว่าเอาว่าท่านได้
ก็เห็นบอกแล้ว
ปลาใหญ่ยังอยู่พี่น้อง ดึงตองกายขึ้นซี่โตแล้ว
บ่อนนี้ก็นาใครก็บ่เห็นอีกว่าอยู่
ยังมีบ่อนอยู่พี่น้องเอาลุ่นต่อลุ่นต่อ
บ่มีเหลี่ยมวาน
มัน
เฮ้ยปอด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 แล้วบ่เหลือเอาเอาดักเลยสามสามเอาละตรงนี้ผู้ถือแล้วเอา ต้องมีผู้ถือต้องมีผู้ถือพี่น้อง อ๋อ
ปัดหาไปเพี้ย
ปัดมาอยู่ปลาตีกลับแล้วสิ
เอาไปเพียมีสิทธิ์อยู่
ปัดปัดตีกลับ
ปลาเตี้ยคุณ
เอามีสิทธิ์อยู่มีสิทธิ์อยู่พี่น้อง
กินกันนะ
เอารุ่นรุ่นตัวนี้ เฮ้ยนี่นี่นี่ปอดปอดปอดมานี่ปอดมานี่เออเออมาทางนี้ละ
วัดว่านี่สิ
เอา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  ดอกนี้ไหมพี่น้องป้าปอดมาทางไงบนเนี่ยมั้งอ่ะ
เนี่ยก็วันลัดแล้ว
อืม โอเคโอเค
ไม่กี่ท่านบ่
อยู่พี่น้องคุ้มอยู่ โอ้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  รุ่นรุ่นรุ่น
มาท่านมาท่าน
วานก่อก่อจอจอเลย
ไปแก
ป่าบ่ท่านโอ้นี่นี่นี่โอ้ปอดมาทางนี้โอ้ปอดมาทางนี้ โอ้โอ้ป้าพี่น้องม้วนเทบนี้ไหม ดักใส่ดักหัวว่าท่านได้อยู่ปลาเร็วครับ โอ้พี่น้องปลาบอนดี ปลาบอนดี ขี่ตมหลายเอาล่างกันแหกันสนั่นอยู่ ปลาบอนดีขี่ตมหลายวานบ่ท่าน ท่านก็ออกได้ เอารุ่นต่อไปพี่น้อง กำลังมวนกำลังมวน
ว่า
ว้าอยู่นะเฮ้ย มันที่เขานั่นตัวนี้ไหม โอ้ยมันที่เขานั่นโอ้ยบานี่เต็มเต็มเลยบานี่
เขาบ่ใจห่อนดอกก็ว่าให้เราเนี่ยจะปวดต่อท่าน
ได้แล้วได้แล้วเห็นปะ
บ่ บ่หา
เขาเดียวหันนะ
บ่เสียเอาเงินเพิ่นดอก
เรียกว่าเขาได้หลอดว่าหันเห็นปะ
เอาฝีมือบ่ได้คือบ่ได้
ตามมาเด้ ตามแล้วตามคนแล้ว
ต่อไหม หลังมาหาต่อกัน
อุ้ยนั่นนั่นนั่นเอาแม่แม่อีเพียอีเพีย โอ้แหบ่ว่างพลาดเอา ไม่อยู่ในแหบ่
หมอมีเหียก็ละหมอ
โอ้ยบ่อยู่ในแห คือคนละตัวว่ะ
มองคนละมอง
ป้าดบอนสนั่นพี่น้องบอนสนั่นมือนี่ เฮ้ยตัวนี้จ๋าๆเลยเห็นปอดมาแล้วเออบ่เหลียบ่นี่
มาเติมมันก็นี่ก็ได้ก็ได้
บ่นี่คือคัก ทำบ่ได้บ่นี่
ไม่ตึกดอก
ทำบ่ได้บ่นี่เจ้าเศร้าเลยนะ
ปลาตัวนี้เพิ่นวาง
มันกวมคักตัวนี้ <laughs> ลูกหวงไหมเออลูกหวงโอ้ยโอ้ยกอดเอาเลยโอ้ยป้า เอ้ย จับเอาเลย โอ้ยพี่น้อง แม่ลูกหวง
ที่ปกไว้หมองนี่แมว
โอ้ยลูกหวงแม่พี่น้องโอ้ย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 อ่อนซ้อนอ่อนซ้อน พี่น้องพี่น้อง อลังการอลังการ จับเอาไหมจับเอาเราเราบ่ได้วาน จับเอาอยู่ด่างเลยพี่น้องไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ยสุดยอด โอ้ยสุดยอดเลย
มือหมานมือหมานเนี่ยวันนี้
วานแหบ่เก่งยานแต่หมานพะนะเราหมานคักมือนี่ เอาเอาเอาทีมงาน
เดี๋ยวมันพกเต็มเลยนี่ ไม่พกก็เต็ม
เลยป่ะนี่
เออ
เขาได้บ่เขาได้บ่โอ้มีตัวนึงอยู่หันโอ้โหเร็วๆ โอ้โหมันมันออกดินออก
ดู นี่มันไงตัวไหม
โอ้ใหญ่ใหญ่อู้ระวัง สุดยอด เอาใส่ใส่ใส่โอ้การอีกแล้วพี่น้อง พ่อใหญ่เตี้ยดึงแล้วพี่น้องมานี่ โอ้ดึงแล้วดึงแล้ว <laughs> ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว ป้าลากขึ้นเลยไหม ลากขึ้นเลยป่ะนี่โอ้ยเขาว่าแล้วตัวนี้มันบอนครับ ตัวใหญ่เตี้ยพี่น้อง จะเอาใช้ซื้อได้ใช้สอบดิ โอ้งามงาม
ใส่ในกระติกแล้ว
ในกระติกเล่นบ่ เว้ยพี่น้อง
ปาด
ดึงขึ้นดึงขึ้นเลยแต่ละคน โอ้ย สวยสวยอ้าวเก็บเก็บ
เก็บเก็บเก็บ
ใส่ถังเลยเราใส่ถังโอ้ยตกปลานี่นี่ขาวไงเก็บ ปิดไว้ มันบ่อนอยู่ไกลครับเนี่ยของเจ้าหลายดอกจนประสบความสำเร็จ เอ้ย ยิ้มยิ้มยิ้มไปก่อนยิ้มเอ้ยปอดมาทางนี้ปอดมาทางนี้ โอ้ยพี่น้อง พี่น้อง เอาเสียนอันที่คุ้มเลย อีอีขีเนกตีนกัน
เอ๊ะกินนี่บ่
เน็กยังน้อย เน็กยังน้อยฉันตามปุ๊บกับพุ่งกับใจเลย ฉันฉันตามพุ่งกับใจเลยนะ
ขึ้นจอมได้บ่เนี่ยก็ขึ้นจอมได้ฉันไม่วางสั่งเรา
บ้านมันบ้านกวมคักไหม
ไปเลยไหม
ปลาหยัง
มันต้องไปแล้ว
เฮ้อ โอ้ไปกลุ่มใหญ่ เฮ้ยทางผุดเอาอีกแล้ววะ ลากดังไหมพี่น้อง เฮ้ยลากดังวะนี่อุ้ยบ่มันบ่เป็นปลาเนี่ยนธรรมดาเด้น่ะ เฮ้ยยึกแล้วยึกแล้วโอ้ยตองกายใหญ่ปลาหยัง เฮ้ย ปลาอีกำปลาอีกำ ปลาปลานี่งามดิพี่น้อง ปลาอีกำใหญ่ ปลาปลาอีกำใหญ่ ปลาอีกำใหญ่ท่านท่าน ปลาอีกำใหญ่ อุ้ยปลากาดำ
เอาเอาเอาหนีบมันขีบมันนี่
โอ้โอ้
นี่กำขีบมันนี่
ปลากาดำปลากาดำโอ้ยออกแข่งแหกัน อุ้ย อุ้ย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  ปลากาดำ เอาโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยเออโชว์หน่อยโชว์หน่อย
นี่
โอ้ยมาแล้วปลากาดำ ปลากาดำปลาอีกำ ปลากาดำปลาเพียโอ้งามงามงามปลาเพีย
งามงามมา
สวยสวยสวยใส่เลยเฮา
อืมให้
อืม สวยสวย จูวานอีกแล้วพี่น้อง
โอ้วันแหวนั่น
บ่เหลียดอกตัวนี้
ช่วงนั้นแหวนั่นแหละ
นี่จูบ่เหลียดอก
ร่วมขึ้นเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยำยำอันนี้ซอย ได้ละ ลูกแฮ
วางกันละ
ท่านมา
เห็นแล้วลูกแฮเห็นแล้ว
ท่านแล้วท่านแล้ว
บ่
นี่ยำลูกแฮซอย
มาทางพี่เนี่ย
ทันอยู่ทันอยู่ อ๋อ พ่อใหญ่จูพี่น้อง แล้วก็หมานคักละมื้อนี้ ปลาเริ่มล่าแล้วพี่น้องได้แล้วล่ะ โอเคเลย ทันอยู่ทันอยู่พ่อใหญ่จูกำลัง รุ่นรุ่นรุ่น สิเอาสิโตสำใด แต่ปลาตองกายมันต้องใหญ่แล้วล่ะ เอาเอาสวย ปลาล่าแล้ว
มันล่า
ปลาล่าแล้วเฮ้ย
มันล่าแล้วนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย พี่น้องพี่น้องว้ายตัวนี้ไงเฮ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ปลาหางไหม หางปีนเลยหางปีนเลยโอ้โตโตโอ้ย เฮ้ยตัวนี้ใหญ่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 เฮ้ยใหญ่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 เฮ้ย พองอยู่โอ้ โอ้พี่น้องพี่น้อง ดึงขึ้นอีกแล้วพี่น้องม้วนคักมือนี่ โอ้ปลาสุดยอดเลยมือนี่หมานคัก มาเจ็บไปใหญ่ๆคือกันเอาใหญ่จูลงเลยเฮาปาดสูสีกันวะ ใหญ่กออยู่วะ เอ้ย โอ้ยหัวเต็มเต็ม บ่เหลียบัดนี้ วานวานไหนงาม วานไหนงามเอาเนกเลยเนกเลย พี่น้อง ปาดมือนี่อลังการเลยลิ ปลาบ่อนวานไซปลาบ่อนวานไซ ดึงปลาตองกายขึ้น หมานทุกคนพี่น้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแลนใช้แล้วแลนใช้แล้วเฮ้ยแลนใช้แล้วมานี่เอาเอาระวังระวัง โอ้ขึ้นขึ้นคางดังไหม เร็ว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 อันอันอัน เอาแล้วยุหันละไปเลย เอาละพี่น้อง เอาแต้มรัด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 มานี่เอาเอาเอาแต้มรัด อึ๊บเอาละพี่น้องรุ่นได้รุ่นได้เอาเอาเอา
ปลานี่ก็ได้
สามคนนี่คุ้มคุ้มอยู่พี่น้อง
ปลาขาวก็ได้เส้นน้ำ
คุ้มคุ้มอยู่คุ้มอยู่สามคนคุ้มอยู่ นี่นี่เตี้ยโชว์เลยนะโชว์ปลาขาวเลย
ก็ปลาขาวหอย
นั่นปลาขาวกับโชว์อุ้ยใส่ใส่
พี่ห้องแขน
ไหนไหนไหนปลาปลาใหญ่ตัวนี้
ปลาขาวนี่ล่ะมันยัง
โอ้ ปลาขาวงามว่ะนี่ตัวใหญ่ดีว่ะ
ตัวงามฮะ
ปลาแม่ปลาแม่ โอ้ยงามงามงามปลาแม่ ปลาจอกโอ้ใหญ่พี่น้องใหญ่
มันติดอันนี้มัน
ปลาจอกโอ้สวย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  เอาเสียหลอดคุ้มแล้วพี่น้อง เอาเอาแล้วเอาแล้ว
หย่อนแง่ๆพวด
เฮ้ยเข่าอีกแล้วไหม เฮ้ย
นี่ละว่านปลาแต่ว่าน
คุมคุมอยู่นั่นมุดแล้วมุดแล้วมุดแล้ว อ๋อเสียหลอดมุดแล้วพี่น้อง ปลาข้าววะ
บัวปลาตาย
ปลาไก่ขึ้นหลายแท้อุ้ย เฮ้ย อุ้ย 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 อ่าพี่น้องพี่น้อง ลุ้นอีกแล้วลุ้นอีกแล้ว ลุ้นระทึกลุ้นระทึก อุ้ย อุ้ยตัวนี้ไหม
สองโล
ตัวนี้ว่าไงบันไดบันไดโอ้ย ขออนุญาตอ๋อเห็นหางแล้วเห็นหางแล้ว โอ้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 เห็นหางแล้วเห็นหางแล้วว้ายสวยสวยสวย
เตี้ยกับเถือก
โอ้ยมามามาสุดยอดเลยมือนี่ โอ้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 ย เสียนหลอดเสียนหลอด อีกแล้ว
โอ้ยผู้ใดเปิดทางเบืองสิวะ
ไม่ห่วงตัว หาอยู่หากิน มีมือหมานบ่หมานจอบอนกันแล้วพี่น้อง ดึงตองกายขึ้นหลายแล้ว แต่ถือว่าโอเคไม้นี่สุดยอดด้วยกัน มวนคักมือนี่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องพ่อใหญ่บลพาลุย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับ เฮ้ยเฮ้ยแลนใช้แล้วแลนใช้แล้ว เฮ้ยแลนใช้แล้วมานี่เอาเอาอันอัน เอาแล้วยุหันละไปเลย